หลังจากที่ลูกค้าฉีดโบท็อกซ์แล้ว เรามีคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ควรบริหารกล้ามเนื้อที่ฉีดโบท็อกซ์ เช่นเคี้ยวหมากฝรั่งในกรณีที่ฉีดกราม ยักคิ้ว ขมวดคิ้ว หรือยิ้มเยอะๆ เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาที สอง ห้ามก้มเงยเป็นเวลานานๆ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ สาม งดนอนราบ ให้นอนหมอนสูง เพื่อป้องกันการไหลของโบท็อกซ์ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ สี่ เลี่ยงโดนความร้อนบริเวณที่ฉีดประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ รวมทั้งการอบซาวน่า หรือแช่น้ำอุ่น รวมถึงงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด งดการออกกำลังกายอย่างหนัก หนึ่งถึงสอง วัน เพราะความร้อนจะสลายตัวยาทำให้ยาหมดฤทธิ์เร็วขึ้นค่ะ และสุดท้าย งดนวดหน้า งดทำทรีทเมนต์ หรือทำเลเซอร์ประมาณ สอง สัปดาห์ และงดการกดจุดบนใบหน้าประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ หลังจากฉีดโบท็อกซ์ อาจจะมีอาการระบมในบริเวณที่ฉีด แต่อาการเหล่านี้จะหายไปใน หนึ่งถึงสอง วัน แต่หากมีอาการปวดบวมแดง หรืออาการผิดปกติอื่นๆเกิน สาม วัน แนะนำให้กลับมาพบแพทย์ด่วนเลยนะคะ นารดาคลินิก ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน ที่มอบความไว้วางใจให้เราดูแลทุกความสวยของคุณค่ะ